วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำชุดอุปกรณ์หนังสติ๊กยิงปลากันนะครับ กราบสวัสดี เอฟ ซี น้อยร้อยอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำชุดอุปกรณ์หนังสติ๊กยิงปลากันนะครับก็เดี๋ยวมาดูว่าจะมีอุปกรณ์อะไรกันบ้างนะครับกับหนังสติ๊กยิงปลา ก็หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ทีละอย่างนะว่า มีอะไรแล้ว มีหน้าที่การทำงานอย่างไรนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันอันดับแรกนะครับผม คือ แว่นตัดแสง เจ้าตัวนี้นะครับ มีหน้าที่ทำอะไร นี่ ใส่เอาไว้มองปลานะครับผมแว่นตัวนี้มันก็จะเป็นเลนส์พวกเลนส์โพโลไลท์นะครับ เอาไว้ตัดแสงเวลาเรามองปลาแบบมีเงานะครับผม แว่นพวกนี้ก็จะทำหน้าที่ตัดแสงที่เป็นเงาเป็นสะท้อนพวกนี้เป็นเงาสะท้อนออกไปซึ่งทำให้เรามองเห็นปลาที่อยู่ใต้น้ำได้ ดีขึ้นแล้วทำไมต้องใช้ นะครับบางคนอาจจะสงสัยสมมติว่าท่านผู้ชมเคยไปเห็นคนยิงปลาบางทีเราไป ยืนมองเขาอย่างเงี้ยทำไมเขามองเห็นตัวทำไมเรามองไม่เห็นตัวปลาอ่ะเคยสงสัยกันใช่ไหม นี่แหละครับคือเหตุผล เพราะตาเปล่า มันมีแสงสะท้อนเข้าตาเรามาเนี่ย เป็นจำนวนมากนี่แหละครับเป็นสาเหตุที่เราก็ต้องมีแว่น เพื่อที่จะไปกรองแสงตัวพวกนั้นออกมันไม่ใช่ว่ามองแบบ ทะลุลงไปแบบลึกๆนะครับไม่ มันจะมองเห็นตามระยะก็คือ สักประมาณคืบหรือคืบกว่าๆโดยประมาณนะครับถ้าน้ำใสก็อาจจะเห็น มากกว่านั้น เนาะเนี่ยแหละครับ ส่วนสำคัญของแว่นที่เราต้องใส่ แต่แว่นตัวเนี้ย บางคนเห็นรูปทรงบางคนอาจจะสงสัย เนาะ ตัวเนี้ยมันจะเป็นแว่นตัวเหน็บกับสายตานะครับผม ก็ของผมเป็นคนที่สายตาสั้น ผม ต้องใส่แว่นสายตา มันไปใส่เลนส์แบบที่ว่ามีขามาแบบสำเร็จรูปมันใส่ไม่ได้ ถ้าใส่ตัวนั้นตาผมก็เป็น พอมองระยะไกลเนี่ยภาพมันแตก เนาะมันก็เลยมีตัวเนี้ยเข้ามาเสริม ทำให้ผมยิงปลาได้ง่ายขึ้นเนาะนี่ก็เป็นไอเทมอีกหนึ่งอย่างนะครับที่สำคัญ ส่วนอุปกรณ์อย่างที่สองนะครับผม ก็จะเป็นง่าม เนาะ เป็นง่ามหนังสติ๊กนะครับชุดเนี้ยจะเป็นไอเทมหลักที่เราเอาไว้ยิง เนาะ วิธีการจับ เห็นโหนกนี่ไหมเนี่ยที่เป็นโหนกเนี่ยเราจะหันเข้าอุ้งมือนะครับเวลาจับด้านแบนเนี่ยเราเอาไว้ข้างนอก นี่ก็คือ set item ที่เราขาดไม่ได้อีกหนึ่งอย่าง บางคนก็มีข้อสงสัยว่า ถ้าเราไม่ใช้แบบนี้เป็นง่ามไม้ได้ไหม เป็นง่ามที่แบบว่าเราใช้กันสมัยแต่ก่อนเด็กๆ ก็คือง่ามไม้ ไม้มะขาม พวกเนี้ย เป็นง่ามไม้เก่าๆ ใช้ได้เหมือนกันครับ ก็คือเอามามัดยางปกติเลย แต่ตอนนี้เราต้องมัดเป็นตัวเชือก เนาะเพื่อที่จะไว้เกี่ยวกับลูกดอก เนี่ย ใช้ได้เหมือนกันครับ ตัวไหนก็ใช้ได้หมดนะครับผม แต่เดี๋ยวเนี้ย มันทันสมัย คือทำออกมารูปทรงสวย เนาะมีสายคล้องมีอะไรอย่างดี นะครับผม มันก็สวยขึ้นแล้วก็รูปแบบก็ไม่ได้มีแค่รูปแบบเดียว มันก็มีให้เราเลือกหลายอย่าง นะครับเนี่ย หลายรูปทรงก็อยู่ที่ว่าใครชอบตัวไหนนะครับ อันนี้ก็หาไม่ยาก ส่วน item ที่สาม ยางหนังสติ๊กนะครับ มันก็จะประกอบไปด้วย ลูกเหล็กเนี่ยอยู่ด้านในเพื่อที่จะเอาไว้ล็อกกับง่ามนะครับผมเพราะง่ามจะมีรู ทุกคนเห็นไหมเห็นไหมมันจะมีปูดๆขึ้นมา อ่านี่แหละครับ ถ้าเราใช้ง่ามไม้ตัวเนี้ยเราจะตัดออกไปเลย ตัวเนี้ยเราจะบีบบีบพวกลูกที่มันนูนๆขึ้นมาเนี่ยลูกเหล็กเนี่ย นูนๆขึ้นมาเนี่ยเราจะบีบออกแล้วใช้หนังยางหรือ อุปกรณ์ที่ทุกคนมีเอามารัดกับง่ามนะครับ แต่ที่สำคัญอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือ ตัวเชือก ที่เราต้องเปลี่ยนจากตัวยางไอตัว ตัวแผ่นรองแบนเนาะ ก็คือมาเป็นตัวเชือกกลม เพื่อที่จะให้เกี่ยวกับลูกดอกได้ นะครับผมนี่ก็คือ set item ที่สาม item ที่สี่ก็ขาดไม่ได้ครับเพราะถ้าขาดสิ่งนี้ไปเราเอาตัวปลาไม่ได้เลย ถึงเราจะยิงได้ก็จริง ก็คือรอก กับสายนะครับผม ก็เดี๋ยวตัวนี้ผมจะรีวิวคู่เลยเนาะก็คือเจ้าตัวนี้ก็เป็นรอกกระปุกนะครับผม จะเป็นรอกตัวไหนก็ช่างของยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนก็ช่างนะครับแต่ขาดไม่ได้คือรอก แล้วก็ สายรัดรอก เนาะ เจ้าตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ล็อกรอกเพื่อที่จะเข้ากับแขนเราแบบนี้ นี่ เห็นไหมทุกคน มันจะทำหน้าที่อย่างนี้ อ่า เห็นไหม ส่วนสาย เราเอาไว้ทำไม เวลาเราใส่ลูกดอกเวลาเรายิงออกไปนะครับผม สายมันก็จะออกพอโดนตัวปลาเราก็สาวตัวเนี้ยกลับเข้ามานะครับผมเราก็จะได้ตัวปลากลับขึ้นมาด้วย เท่านั้นเองถ้าใครไม่ยึดติดกับแบรนด์เนาะ ถ้าใครไม่ยึดติดกับแบรนด์กับรุ่น เราก็หาซื้อพวก อ่าราคาแบบ ถูกๆมาก็ได้ ไม่ต้องไปซื้อของแพง แต่มันจะมีข้อดีข้อเสีย ถ้าเราใช้ราคากลางถึงราคาแพงขึ้นไปเนี่ย การยิงออก มันก็จะ smooth ขึ้น เนาะ ไม่รวมกับตัวนี้ยังไม่รวมสายนะ ยังยังไม่ไม่เกี่ยวข้องกับสาย อันนี้ผมอธิบายเรื่องรอกก่อน ว่าการยิงเนี่ยมันก็จะ smooth ขึ้น ส่วนถ้าเป็นรอกราคาถูกเลยบางที มันก็จะมีติดขัดนิดๆหน่อยๆก็คือ พอเรากดหน้ารอกปึ๊กบางทีมันตีกลับของมันเอง บางที เรากดหน้ารอกเราไม่ลืม แต่พอเรายิงออกไปปุ๊บทำไมมันติด ตัวข้างในเนี่ยครับ เนี่ยตัวที่ อยู่ข้างในเนี่ยคือสายเนี่ย เวลามันเก็บสายมันเก็บสายไม่เนียน แล้วสายมันเป็นทบเป็นเขี้ยวแบบขวางลอกไอ้ขวางสายขวางอะไรอย่างเงี้ย บางทียิงออกไปปุ๊บบางทีหนึ่งทำให้เราเสียลูกดอก ใช่ไหม สอง ลูกดอกอาจจะกระตุกเข้าหาตัวเรา เนาะ นี่แหละสาเหตุหลักที่ทำไมผมถึงแนะนำให้ใช้แบบมีคุณภาพหน่อยนะครับ อย่าไปเห็นแก่ของถูก เนาะ นี่หนึ่งอย่างเพราะเราเล่นเราต้อง save ตัวเองไว้ นะครับผม ส่วนสาย อันนี้ก็เคยมีคนถามเข้ามานะ ว่าสาย ยิงปลา เนาะกับหนังสติ๊กเนี่ย ควรใช้ระหว่างสาย N กับสาย พี อี นะแนะนำหน่อยว่าจะใช้แบบไหน อันนี้ก็พูดได้เต็มปาก นะครับผมแล้วอธิบายได้ด้วย ก็คือเน้นเลยครับสาย พี อี เท่านั้น จะเป็นเบอร์สองเบอร์สามเบอร์หนึ่งเบอร์อะไรก็แล้วแต่ตามที่ทุกคนถนัด แต่ถ้าให้ผมแนะนำ ขอเป็น พี อี สอง จะดีกว่า เพราะเวลายิงมันยิงออกเนียนมากๆนะครับ ด้วยทั้งขนาดเล็ก ที่พอดีเนาะ ไม่ใหญ่จนเกินไป ถ้าเป็น พี อี หนึ่ง ใส่ได้ไหมใส่ได้ครับ ก็ยิงออกดี แต่โอกาสที่ยิงโดนปลาแล้วจะขาดก็สูงนะครับ เพราะสายมันเส้นเล็กเลยความเหนียวความทนทานมันก็ลดประสิทธิภาพลงไปนะครับผม ก็เลยเน้นเป็น พี อี สอง จะดีกว่า กลางๆ ยิงออกดีความทนทานก็ กลางๆเนาะไม่ถึงกับเหนียวมาก แต่เรายิงปลานิลปลาช่อนเอาอยู่สบายๆครับ ขออย่างเดียวอย่าไปขูดเสาแค่นั้นเอง ส่วนสาย เอ็น ที่ผมไม่แนะนำให้ใช้เพราะอะไร ลองนึกสภาพเวลาเอาสาย เอ็น ไปใส่กับรอกสปิน อ่าเห็นภาพไหม มันจะเกิดอาการคลายตัว ทุกใช่ไหมทุกคน มันจะเกิดอาการคลายตัว ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยลองนึกสภาพเวลาสายรอกกระปุกนะ มันคลายตัวแล้วมันจะเป็นขยุยฟูขึ้นมาอยู่ในรอกของเรา โอกาสที่ยิงออกไปแล้วสายมันมันตีม้วนกันอยู่ข้างใน แล้วทำให้เสียลูกดอกก็สูงเนาะอันนี้ก็สูงแล้วก็ถ้ามันไม่ขาดล่ะ โอกาสที่ดีดกลับหาตัวเรายิ่งอันตรายกว่าสาย พี อี นะครับ เพราะหนึ่งอันตรายยังไง สาย เอ็น มันเป็นสายที่ยืดหยุ่นเนาะมันไม่เหมือนสาย พี อี สาย พี อี คือเหนียวมันไม่สามารถให้ตัวได้ มันไม่มีแรงยืดหยุ่นอะมันไม่เหมือนสาย เอ็น สาย เอ็น เนี่ยมันมีแรงยืดหยุ่น เวลาเราสมมติว่าเราต่อสายต่ออะไรเนี่ย หรือถ้าไม่งั้น เราเอา เอ็น มาม้วนกับมือแล้วลองดึงดู มันจะมีแรงแบบยืดออกไปได้แบบนิดๆหน่อยๆนั่นแหละครับคือสปริง คือสปริงที่จะดีดเข้ามาหาตัวเราได้ดีเลย นี่ครับอันตรายมากนะครับผมเนี่ยข้อเนี้ยคงจะกระจ่างเลยนะ คงจะไม่มีใครไปใช้สาย เอ็น นะครับผม ไปใส่กับรอกยิงปลากับหนังสติ๊กนะ อันเนี้ยอันตรายมากๆนะครับผมไม่แนะนำให้ใช้ ถ้าแต่ถามว่ามีไหมมีนะครับ บางคนก็ใช้ ถามว่ามันอันตรายไหม ถ้าเราเล่นแบบสายเล็ก แล้วยิงก็คือปล่อยให้ขาดไปเลยอย่างเงี้ยโอเค แต่ถ้าเล่นสายใหญ่โอกาสที่ดีดเข้าหาตัวเรามันสูงนะครับ ตรงเนี้ยผมอยากให้เล่นกันแบบปลอดภัย พยายามออกมาแนะนำบ่อยมากๆนะครับผม เรื่องอุปกรณ์เซตอุปกรณ์กับหนังสติ๊กเนี่ย คือผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ที่ยิงแล้วโดนไม้โดนมือ อยากให้เล่นกันแบบปลอดภัยสนุก ไม่อยากให้มันอันตรายกับตัวเรา เพราะบางคนเนี่ยโดนแค่รอบสองรอบเนี่ยถึงก็แหยงเข็ดขายอุปกรณ์ทิ้งเลยคือไม่เล่นแล้ว ถ้าลองเปรียบเทียบนะครับ อันนี้ไม่ได้โจมตีหน้าไม้ยิงปลานะ อันนี้ผมขอโทษ ก็คือหน้าไม้ยิงปลาอันตรายมากกว่าเยอะครับ เพราะผมหนึ่งในนั้นก็คือเคยเจอประสบการณ์มาแล้ว เหมือนที่ผมเคยเล่าให้ฟังเมื่อตะก่อนเนาะว่าการเล่นหนังสติ๊กกับเล่นหน้าไม้ยิงปลาเนี่ย มันอันตรายกันคนละอย่าง หนังสติ๊กก็คือโดนมือเต็มที่นะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าไม้ยิงปลา เวลาเราโดนบอกเลยว่าไม่ไม่ใช่แค่แขน ดีดป้องเข้ามาไม่หัวก็ตัว แต่ของผมเกือบโชคร้ายตรงที่มันเด้งผ่านหัว ถ้าไม่เด้งผ่านหัวนี่ผมบอกเลยว่าเนี่ยช่วงใบหน้าเนี่ย ไม่รู้ว่าส่วนไหน อ่ะโอเคเราเสียเวลาไปมากแล้วนะครับกะ อันนี้ก็คงคลายข้อสงสัยเนาะกับชุดสาย พี อี นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูชุดต่อไปเราถึงชุดที่ ห้า น่าจะ ก็จะเป็นลูกดอกนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีหลายแบบหลายทรงน้ำหนักหลายลักษณะน้ำหนักมีแบบหลายขนาดให้เราเลือกนะครับผม มีเยอะมากๆนะแต่ตัวนี้อยากจะบอกว่าคนไทยเรา เป็นคนที่หัวคิดเนี่ยแบบสุดยอดจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าแค่นั้นฝีมือการทำการประดิษฐ์ของแต่ละอย่างสุดยอดจริงๆอันนี้ผมบอกเลย เริ่มอันดับแรกเลยเนาะก็จะเป็นลูกดอกที่เกรดต่ำที่สุดนะครับผม ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ ลูกดอก จีนนะครับผม เจ้าตัวนี้ก็อาจจะเป็นเกรดที่ต่ำที่สุดใช้งานได้เหมือนกันแต่น้ำหนักค่อนข้างที่จะเบานิดนึงแต่ไม่ถึงกับเบาจนแบบ เบาหวิวเนาะ ข้อดีของมันคืออะไร หลักๆเลยคือ ผมจะเอาไว้ยิงพวกน้ำตื้น นะครับผม การเลือกลูกดอกเนาะก็คือ เป็นอีกแบบหนึ่งอีกอย่างหนึ่งในการเล่นเนาะ ก็คืออย่างน้ำตื้นปลาอยู่ริมตลิ่งเราก็จะใช้ดอกราคา ที่มันต่ำลงแล้วก็จะเป็นดอกนี้ ข้อดีของมันก็คือ ถอดได้ นี่แหละข้อดีของเขา นะครับผม แต่รูปทรงดีไซน์ของเขามันก็ไม่ได้สวยเวอร์วังสักเท่าไหร่ นะ แต่ข้อเสียของมันก็มีบางทียิงอยู่ ปึ้งโดนปลาปุ๊บหัวมันชอบคาย ที่เจอบ่อยมากแล้วเราก็ต้องมานั่งหมุน เนาะตัวนี้ แต่ สมควรที่จะมีติดไว้อย่างยิ่งนะครับผมเพราะต้นทุนมันค่อนข้างต่ำเนาะถ้าขาดเราก็ยังไม่เสียดายสักเท่าไหร่ส่วน รูปแบบที่สองก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าเจาะเกาะนะครับผมตัวนี้น้ำหนัก ก็จะหนักขึ้นมาพอสมควร ข้อดีของเขาก็คือหัวเปล่าๆของเขาเนี่ย หัวถอดได้เหมือนกันนะ อ่านี่ถอดได้เหมือนกันแยกชิ้นส่วนได้ ทั้งทั้งหัวทั้งหาง เนาะ แยกได้ ส่วนหัวเนี่ยความหนักของเขาจะมีอยู่ในตัวนะครับผม แค่นี้ยังไม่พอมีนี่อีกเห็นไหม ตัวแกน ตัวแกนนี่ก็จะเป็นตัวตุ้มน้ำหนักมาอีกเนาะ อ่า มันก็จะเสริมเข้าไปอีก แต่ยิงอ่ะ ถ้ายางเราปรับไม่ดีหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยบางทียิงออกไปความรู้สึกจากส่วนตัวผมเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่ค่อยเสถียร มันไม่ใช่แค่ผมคนเดียวคนอื่นที่ใช้ก็อาจจะมีบ้างแต่ผมเอามาดัดแปลง อ่าดัดแปลงกับเจ้าดอกจีนตัวราคาถูกนี่แหละครับ แค่เปลี่ยนหัวแค่นั้นเอง นี่ไง นี่หัวหนักหัวเจาะเกาะ ผมได้เทสมาหลายรอบแล้วนะครับแต่ยังไม่เคยได้ทำคลิปลง เนาะนี่ น้ำหนักจะหนักขึ้น ยิงน้ำลึกได้ดี ลูกมุดสวย นะครับไม่ฉลับ น้ำหนักเสถียรมาก ตอนเนี้ยผมเอามาดัดแปลงอย่างนี้นะครับผมทั้งแกนทั้งตูดเป็นของดอกจีน เนาะ ที่เปลี่ยนไปก็คือแค่ส่วนหัวเท่านั้น แล้วเงี้ยงผมแนะนำนะครับไม่ต้องใส่ถอดออกไปเลยไม่ต้องตัดไม่ต้องไม่ต้องใส่อะไรทั้งสิ้น ถอดเพียวๆครับ ถ้ายิงโดนเต็มตัวผมบอกเลยยังไงก็ไม่หลุด ไม่มีหลุดนี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ให้เราเลือกนะครับผม แต่ถ้าเราไม่ชอบดัดแปลงเราชอบแบบสำเร็จรูปอ่ามันก็จะมีตัวเลือกให้เราเลือกเป็นช้อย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 ส่วนไฮไลท์ของเราลูกดอกสว่าน นี่ นี่แหละครับงานฝีมือของคนไทยนะ นี่เป็นไงอันนี้จะเป็นหนึ่งเงี้ยงนะครับผม แล้วลายสว่านยังอยู่เห็นไหมทุกคน ไม่ได้ลบหายไปไหน สีสวยแต่ดอกนี้ ค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะครับราคาแต่น้ำหนัก โคตรดีนะครับถ้าใครยังไม่เคยลองผมบอกเลยต้องลอง มันก็จะมีสองลักษณะมันจะมีสองลักษณะนะก็คือมี หนึ่งเงี้ยง กับสองเงี้ยงเห็นไหมทุกคน เห็นไหม เจ้าตัวเนี้ยจะเป็นหนึ่งเงี้ยงตัวนี้สองเงี้ยงเห็นไหม อ่านี่แหละครับคนไทยถามว่ามันเอาไว้ใช้งานแบบไหนครับมันแตกต่างกันยังไงสองดอกนี้ระหว่างหนึ่งเงี้ยงกับสองเงี้ยงแล้วใช้งานหน้างานแบบไหน ผมบอกได้อย่างเดียวครับ จะรูปแบบไหนก็ช่าง เน้นเป็นน้ำลึก เนาะแล้วปลาล่องลึกใช้งานได้ แต่ถ้าน้ำตื้นอย่าเด็ดขาดเพราะราคามันแพง เสียลูกดอกไม่คุ้มนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้รูปทรงดีไซน์ที่ออกแบบมาสวยงาม นะครับผม เนี่ย จะให้เราบอกไหมว่าเป็นของใคร <laughs> โอเค ติดไว้หน่อยแล้วกันเนาะ นี่นะครับดอกสว่านนี่ก็จะเป็นของช่างต้นนะครับผม ช่างต้นลูกดอกหนังสติ๊กยิงปลาเนาะ อ่าฮะ เดี๋ยวผมจะแปะเพจไว้ให้นะครับ แต่ถ้าใครไม่สะดวก ก็ทักหาผมโดยตรงได้ส่วนลูกดอก สองตัวนี้หาจากไหนครับ ไม่ต้องไปหาไหนจากผมก็ได้ สองอย่างเนี้ยคนละเจ้านะ อ่า ดอกจีนกับจอกเกาะก็อีกเจ้าหนึ่ง ก็ ผมจะแปะเพจไปให้เหมือนกันของเสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับผมซึ่งเป็นอาจารย์ผมที่ผม นับถือเป็นไอดอลผมอีกคนหนึ่งนะครับผม ง่ามอัคคีกับง่ามอสูรนี่ก็เป็นของเสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับ ก็เดี๋ยวผมแปะเพจไว้ให้อีก นะครับผม ส่วน ลอกกระปุกตัวนี้มีชื่อว่าสไนเปอร์นะครับผมชื่อที่เราเรียกกันจนคุ้นปากนะครับ หาจากไหนอีกครับนะอ่ะ ที่เดียวกันหมดเลยครับ ง่ามลูกดอกจีนเจาะเกาะ เนาะ ลอก สายรัด นะครับผม ที่เดียวกันหมดเลยคืนเสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลาถ้าใครไม่สะดวกไปหาเขาก็ทักมาหาผมได้ส่วน ตัวนี้ผมบอกไปแล้วว่าของลูกดอก ช่างต้นนะครับผม ก็จะเป็นคนละค่ายกันกับเสี่ยแม็กนะครับ ถ้าไม่สะดวกทักไปหาเจ้าตัวเขาหรือบางทีเขาอาจจะติดงาน ตอบช้า ไม่เป็นไรทักหาผมได้ผมรับเรื่องให้นะครับ อีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับมือใหม่ เน้นนะครับสำหรับมือใหม่ ก็คือกาดกันมือ แต่อันเนี้ยผมไม่มี เพราะผมไม่ได้ใส่ <laughs> มันหายไปตั้งนานมากแล้วนะครับผมไม่ได้ซื้อมาใส่อีกเลยไม่ได้ประมาทนะแต่ หนึ่งส่วนตัวผมคิดว่ามันเกะกะ เนาะมันเกะกะสำหรับตัวผมและอีกอย่างคือผมก็ยิงผมเรียนรู้มา ประมาณนึงแล้ว ผมมั่นใจตัวเองแล้วว่าผมไม่ประมาทเล่นไม่ได้รีบนะครับผมผมไว้ใจตัวเองผมก็เลยไม่ใช้แต่ถามว่ามีไว้อะดีที่สุดครับเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะพลาดวันไหน แต่ บอกไว้เลยว่าโอกาสพลาดมันน้อยมากๆนะครับถ้าเรารู้วิธีเล่นแบบจริงๆนะครับผมเจอปลาไม่รีบ เกี่ยวยางไว้ถ้าเราไม่ได้ยิงนะตอนนั้น ให้เราเอาขึ้นมาเช็คอ่าเช็คแบบไหนครับน้าน้อย นี่เราชอบขึ้นยางกันไว้อย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราก็จะมองหาปลาไปมอง พอเจอปลาปุ๊บแต่ที่ไหนได้ที่เราเกี่ยวไว้ ขยับไปนี่เห็นไหมเป๋แล้ว บางทีเราไม่รู้ตัว แต่พอเราไม่ได้ดูอย่างเงี้ยเจอปลาปุ๊บโอ้ยยิงเลยปุ๊บ เข้าไม่ได้เข้าปลาแล้วครับดังปุ๊กอะมือตัวเองนี่แหละครับ <laughs> นะถึงบอกว่าก่อนยิงไม่ต้องรีบปลามันไม่หนีไปไหนหรอกครับ มันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวมันเยอะ เดี๋ยวมันมีมาให้ยิงเรื่อยๆเนาะ ให้เราเช็คสภาพดีกว่า ก่อนที่จะยิงนะครับว่ามันอยู่ระหว่างกึ่งกลางไหม ปลอดภัยไว้ก่อน แล้วอีกหนึ่งอย่างนะครับก่อนเล่น เนี่ยทิ้งท้ายเลย เห็นไหม เนี่ย ตามขอบยางทั้งสองข้างนะครับผม เช็คก่อนยิงทุกครั้งให้ดีไม่ใช่ว่ายิงทุกนัดนะคือหมายความว่าก่อนที่เราจะเอาออกมาใช้งาน เนาะ วันต่อวันเนี่ยเราเช็คก่อน ว่าพร้อมใช้งานไหม แล้วพอเรายิงไปสักพักหนึ่ง เราก็ค่อยมาเช็คอีกว่ามันมีรอยกินรอยอะไรหรือเปล่า เป็นรอยฟันรอย บิ่นบิ่นรอยอะไรไหม กับยางนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยเช็คให้ดี ถ้าเราไม่เช็คโอกาสที่จะเข้ามือก็สูง เหมือนกับที่เห็นกันในคลิป เนาะแล้วก็ตามให้กลัว บางคนก็อาจไม่กล้าเล่น ผมเห็นหลายๆท่านเลยนะที่มาคอมเมนต์ในช่องนะครับผม บอกเออน้าไม่กลัวโดนมือเหมือนช่องอื่นหรอ ผมบอกเลยผมไม่กลัวนะครับ ผมมั่นใจว่าผมเช็ค เล่นปลอดภัยแล้วนะครับ ถามว่าบางช่องเนี่ยผมไม่ได้ไปว่าเขานะว่าเออเขาเล่นไม่ปลอดภัยบางทีเขาเล่นอาจจะปลอดภัย ก็อย่างที่ผมบอกก็คือ การเล่นของพวกเนี้ย มันมีโอกาสทุกเมื่อนะครับที่จะโดนถึงเราจะเช็คก็เถอะ แต่เราเช็คไว้อย่างน้อยมันก็อุ่นใจและปลอดภัยกับเรา นะ โอกาสที่มันจะเกิดขึ้นกับเราอ่ะมันน้อยมากเลยนะ เอาจริง โคตรน้อย ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะผมบอกเลยถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าที่จะเกิดขึ้น ผมยิ่งมาอยู่ ตอนนี้นะ เบ็ดเสร็จก็ประมาณสามปี โดยประมาณนะครับ แต่ผมเพิ่งมาทำคลิปแบบจริงจังก็เมื่อช่วงแปดเดือน ที่แล้วเนาะแปดเดือนเนี่ยรวมปัจจุบันด้วย เบ็ดเสร็จประมาณแปดเดือนที่มาทำคลิปแบบยิงจริงๆจังๆนะครับผม ผมก็เลย เอามาเป็นเทคนิคความรู้อุปกรณ์มีอะไรมั่งก็พยายามจะบอกเผื่อเป็นแนวทางให้สำหรับมือใหม่ได้มา เข้าวงการ มาเล่นกับหนังสติ๊กนะครับผม ก็ฝากไปด้วยครับ สวัสดีครับ